ง สรพัญญาเว้าสุดสาว ส่วนศีลโล อาตมาได้สอส่งธรรมภาคเอามาถ่ายนะ เพื่อสอนใจให้ต้องคิด ฮีตคองบ่หมองมวนนะ ปรับปรุงตัวให้สูงล้ำ ตามธรรมพุทโธวาท หวังว่าญาติพี่น้องกะโยมทานสิอ่านเห็น บัดนี้ฮอดวางเด่นได้เห็นปองกองการนะ เอิ้นเอาดวงวิญญาณ ภาคนี้รถตาคือภาคนี้รถ เอิ้นเอาดวงวิญญาณ ให้เพิ่นโมทนาน้อมนะ ฝูงคนโยมผู้มาล้อมนะ สงับเสียงดอกตั้งเทียนนะ ญาติพี่น้องตลอดเกลี้ยงให้เพียงพอ บ่กระจาย อันพาเวทตกแต่งไว้ในเทียนซองบูชา อาตมาสิไขก่อนแจกทานหวานเอิ้น ขอเชิญเตือนเชิญทาน ดวงวิญญาณให้คงไว้นะ คุณแม่จีวร เทพาขันธ์ผู้มอดมวย กะหวังพึ่งดอกเพิ่งเฮา มื้อนั้นคือสิอุกอ่างเอาบ่อยากจากไปละ แต่ก็จำเป็นละ หลีกหนีบ่มีได้ ซาหรือไวต้องเจอพ้อ บ่วันใดก็มื้อหนึ่ง ถึงคราวการจะต้องพ้อบ่มีแล้ว ผู้สิฝืน ไปบ่กลับ หลับบ่ฟื้น นอนบ่ตื่นนิรันดร์กาล แสนสงสารเด้น้อ อยู่บ่อนใดฟังบ้าง มื้อนี้นั้นญาติทั้งหลายพากันสร้างมหาทานนอแจกวาน ธรณีเทพท่านพยานไทยกะว่ามานะ จั่งว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ดวงวิญญาณแม่จีวรนั้น อยู่ทางใดก็แล้วอย่า แม้นสิอยู่ฟ้าแลแก่กำให้
ได้โทรบอกแล้วดอก